อากาศ
มันร้อนไม่รู้จะร้อนไปไหนอยากไปนั่งในใจ ของเธออากาศมันร้อนคนอ้อนก็ไม่มีอยากมีรักดีๆ add ไลน์มานะเธอ
เพลงหน้าร้อนหน้าเลิฟนะครับก็ซึ่งเป็นเพลงซิงเกิลแรกของพวกเราด้วยครับเป็นลูกทุ่ง ซีรีส์วายนะครับคู่แรกของประเทศไทยเลยครับว้าวมากโดยที่แบบว่าเฮ้ยไม่คิดว่าลูกทุ่งอ่ะจะแบบมาสายวายได้ครับอย่างที่บอกนะครับเป็นลูกทุ่งแต่ สามารถฟังได้ทุกวัยเลยครับ ใช่แล้วก็เป็นจังหวะที่ให้ความสนุกสนานด้วยนะครับ
เพราะพื้นฐานเราสองคนคือเต้นไม่ได้เลยคือเต้นเป็นอ่ะสายย่อ
สายย่อ
ใช่ครับแล้วก็คือเต้นแบบเก๊ๆกังๆแต่ว่าพอได้เรียนไปก็รู้สึกว่าเอ้ยพัฒนาขึ้นอยู่ใช่ขึ้นเลยไม่ใช่ขึ้นอยู่โอเคครับก็มีเต้นท่าเต้นน่ารักน่ารักครับเด็กเต้นได้ผู้ใหญ่ก็เต้นตามได้เหมือนกันครับ
อย่างที่บอกครับหน้าร้อนก็เปรียบเสมือนประเทศไทยนะครับ
เพราะว่าประเทศไทยของเรานี่มีอยู่แค่สามหน้าหน้าร้อนร้อนมากแล้วก็ร้อนมากใช่ครับก็คือยังไงครับพี่อ๊อฟ
ก็คือมันมาเปรียบกับการที่เราแบบชอบคนคนหนึ่งเนี่ยแบบเฮ้ยหน้าร้อนเนี่ยต้องยกให้ไทยแต่ว่า
น่ารักกว่าใครต้องยกให้เธอ
อาจจะมีแบบว่าเฮ้ยรักสามเศร้าอะไรอย่างงี้หรือเปล่านะครับต้องไปรอดูครับ
ต้องรอดูครับ
สวัสดีครับผมอ๊อฟธาดาพงศ์นะครับ
สวัสดีครับผมเต้ณัฐภัทรครับ
นะครับวันนี้ก็จะมาแบบฝากผลงานเพลงใหม่ของเรานะครับก็คือ เพลงหน้าร้อนหน้าเลิฟนะครับก็ซึ่งเป็นเพลงซิงเกิลแรกของพวกเราด้วยครับแล้วก็ อย่างที่ทราบกันนะครับก็คือเป็นลูกทุ่ง ซีรีส์วายนะครับคู่แรกของประเทศไทยเลยครับ
ก็ถือว่าไม่เปลี่ยนเยอะมากครับเพราะว่ารู้สึกว่าการทำงานอันนี้ก็จะไม่เน้นสายร้องมากกว่าแต่ก็ยังแบบว่าชอบเหมือนเดิมนะชอบทั้งซีรีส์ชอบทั้งเพลงเลยครับ
ครับส่วนตัวนะครับก็ที่มาทำเพลงลูกทุ่งอันนี้ครับคือแบบ มันว้าวมากโดยที่แบบว่าเฮ้ยไม่คิดว่าลูกทุ่งอ่ะจะแบบมาสายวายได้ ครับตอนนี้ก็ไปในทางที่ค่อนข้างดีครับ ก็มีมาบ้างครับ
ครับผมจากที่ตอนแรกก็คือ ก่อนหน้านี้มีซีรีส์มา2เรื่องแล้วครับเรื่องแรกก็ Hit by Love รักชอบเจ็บครับแล้วก็เรื่องที่2ก็ Be the Star เส้นทางรักพิชิตดวงดาวครับแล้วก็เร็วๆนี้เนี่ยเต้กับพี่ออฟก็อาจจะมีไปแจมในรักลายในเสพติดด้วยครับเต้มองว่าไม่แตกต่างมากครับเพราะว่าสายงานนี้คือแบบว่ามันมาควบคู่กันนะครับเพราะว่าเป็นนักแสดงส่วนมากเวลาไปออกอีเวนต์ก็ต้องร้องเพลงครับแต่ว่าตอนนี้ก็มาโฟกัสร้องเพลงเป็นหลักครับ
ใช่ครับแล้วก็ส่วนเรื่องแบบ การร้องหรือว่าอะไรเงี้ยครับ มัน อย่างที่บอกนะครับเป็นลูกทุ่งแต่ สามารถฟังได้ทุกวัยเลยครับ ใช่แล้วก็เป็นจังหวะที่ให้ความสนุกสนานด้วยนะครับ ถ้าเรียนเพิ่มในที่นี้ก็จะมีแบบว่าเต้นครับ ซึ่งแบบว่ารู้สึกแบบมันท้าทายมากเพราะว่าเราไม่มีพื้นฐานเลย
เพราะว่าพื้นฐานเราสองคนคือเต้นไม่ได้เลยคือเต้นเป็นอ่ะสายย่อ
ศูนย์เลย <laughs> ใส่ย่อ
<laughs> ใช่ครับแล้วก็คือเต้นแบบเก๊ๆกังๆแต่ว่าพอได้เรียนไปก็รู้สึกว่าเอ้ยพัฒนาขึ้นอยู่ใช่ขึ้นขึ้นเลยไม่ใช่ขึ้นอยู่โอเคครับ
ขึ้นเลย พอเรื่องร้องอะไรเงี้ยครับก็มาปรับจูนกันนิดหน่อยอย่างกับท่อนที่แบบต้องร้องพร้อมกันอะไรเงี้ยครับหรือลูกเอื้อนอะไรเงี้ยก็คือต้องปรับให้มันแบบเข้ากันให้ไปในทางเดียวกันนะครับ
ก็มีเต้นถ้าเต้นน่ารักน่ารักครับเด็กเต้นได้ผู้ใหญ่ก็เต้นตามได้เหมือนกันครับ
ใช่ อย่างที่บอกครับหน้าร้อนก็เปรียบเสมือนประเทศไทยนะครับความหมายของเพลง
เพราะว่าประเทศไทยของเรานี่มีอยู่แค่สามหน้า
เออ
หน้าร้อนร้อนมากแล้วก็ร้อนมา
หน้าร้อน ร้อนมากแล้วก็ร้อนมาก
กใช่ครับก็คือยังไงครับพี่อ๊อฟ
ก็คือมันมาเปรียบกับการที่เราแบบชอบคนคนหนึ่งเนี่ยแบบเฮ้ยหน้าร้อนเนี่ยต้องยกให้ไทยแต่ว่าถ้าน่ารักกว่าใครต้องยกให้เธอ
แต่ว่าน่ารักกว่าใครต้องยกให้เธอ
มีแน่นอนครับก็ฝากติดตามรอติดตามได้เลยครับก็เพลงต่อไปอาจจะเป็นเพลงช้าครับหรือไม่ก็เป็นเพลงเร็วอีกเพลงหนึ่งนะ
ก็ถนัดทั้งสองเลยนะครับ
ทั้งหนังทั้งสองเลยครับ
ใช่ครับ MV ก็ตอนนี้คือปล่อยเป็นแบบว่าไม่มี MV ก็คือสามารถเข้าไปฟังได้ครับส่วนว่า MV ก็น่าจะออกแนวน่ารักน่ารักครับเพราะว่าตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนกระบวน
ใช่ครับ กระบวนการที่แบบว่ากำลังรอแบบทำ
ใช่
MV กันอยู่ยังครับตอนนี้ก็มีแค่เพลงที่ทำลงไปใน YouTube ครับ
แล้วก็ปล่อยโปสเตอร์ไปครับ
ใช่ครับอาจจะมีแบบว่าเฮ้ยรักสามเศร้าอะไรอย่างงี้หรือเปล่านะครับต้องไปรอดูครับ
ต่อนะแฟนคลับ
ต้องรอดูครับ
ถ้าหลักๆอ่ะเราจะเห็นว่าเฮ้ยลูกทุ่งซี ความวายเนี่ย
ส่วนมากสายวายเนี่ยจะเน้นไปทางซีรีส์หนังหรือก็เป็นเพลงนะก็จะเป็นเพลงแบบแนวป๊อปสตริงแต่ว่าน้อยมากหรือยังไม่มีใช่ไหมครับที่
ซีรีส์หนัง เพลงป๊อป อ่า ใช่
ยังไม่เห็นที่เป็นว่าลูกทุ่ง
ยังไม่เคยเห็นเลยว่าเป็นลูกทุ่ง
มาเป็น
ก็เลยกลายมาเป็นเราสองคนครับเป็นลูกทุ่ง
ใช่ครับ
คู่แรกเลย
ใช่
ของไทยด้วย
ครับผม
ครับก็ฝากซิงเกิลแรกของพวกเราด้วยนะครับหน้าร้อนหน้าเลิฟครับติดตามได้ที่ช่องทางไหนครับพี่อ๊อฟ
หน้าร้อนหน้าเลิฟครับ ถ้าเป็นช่องทาง YouTube นะครับก็คือ HJ Official Thailand ครับพิมพ์ว่า หน้าร้อนหน้าเลิฟอ๊อฟเต้นะครับก็จะเจอเพลงของเราครับแล้วก็ช่องทาง Instagram ของค่ายเรานะครับก็คือ HJ Thailand ครับ
ส่วน Facebook ก็ HJ เลยครับส่วน Instagram ส่วนตัวของเราสองคนก็ นี่นะครับของเต้ IG tae_natthapat เต้ณัฐภัทรครับ
ของออฟก็จะเป็น aof_thadaphong ออฟธาดาพงศ์ครับ
คิดว่ามีแน่นอนครับก็
มีแน่นอนครับ เจอได้เลยครับ
ตอนนี้ก็อาจจะไปแจมแจมกับเขาก่อนเพื่อว่าเฮ้ยแค่เห็นหน้าแบบผ่านๆเฮ้ย
ใช่
มีคู่นี้อยู่อะไรอย่างงี้ก็เรื่องต่อไปก็น่าจะตามมาแน่นอนครับ
รับรองว่า ซีรีส์ของพวกเราเนี่ยที่กำลังจะมีในอนาคตนะครับรับรองว่า จะแหกทุกกฎแน่นอนครับเตรียมรับชมได้เลยครับอากาศมันร้อน
มันร้อนไม่รู้จะร้อนไปไหนอยากไปนั่งในใจ ของเธออากาศมันร้อนคนอ้อนก็ไม่มีอยากมีรักดีๆ Add ไลน์มานะเธอหน้าร้อนอะ summer น่ารักเวอร์เวอร์อะ someone หน้าร้อนอะ summer น่ารักเวอร์เวอร์อะ someone หน้าร้อนอะ summer น่ารักเวอร์เวอร์อะ someone someone like you อู้หูโดนใจ